ขายของออนไลน์ รอสรรพากรเรียกตรวจหรือไปสารภาพดี เคสขายของออนไลน์และยอดเกิน หนึ่งล้านแปดแสนบาทต่อปี ให้พี่สรรพากรมาเจอ หรือว่าจะไปจดแวตเอง ถ้าขายของออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นใน Facebook Instagram Line Shopee Lazada โดยเฉพาะคนที่เข้าเงื่อนไขที่ธนาคารต้องส่งบัญชีเงินฝากให้กรมสรรพากร ยอดเงินและจำนวนครั้ง เริ่มตั้งแต่มกราคมถึงธันวาคม สองห้าหกสาม ธนาคารต้องส่งบัญชีเงินฝากภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกสี่ เงื่อนไขดังนี้นะคะ หนึ่ง ยอดโอนหรือฝากเงิน สี่ร้อย ครั้ง และยอดเกิน สอง ล้านบาทต่อปี สอง ยอดโอนหรือฝากเงิน เกิน สามพัน ครั้งต่อปี ไม่ดูยอดเงิน บอกเลย ถ้าเข้าเงื่อนไขธนาคารส่งข้อมูลให้กรมสรรพากรแน่นอนค่ะ ดังนั้นถ้ายอดขายใกล้ถึง หนึ่งจุดแปด ล้านเมื่อไหร่ ให้รีบไปจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คนขายออนไลน์ที่โดนภาษีย้อนหลัง แทบสิ้นเนื้อประดาตัวก็มาจากภาษีมูลค่าเพิ่มตัวนี้ ทุกยอดขายที่เกิน หนึ่งจุดแปด ล้าน ถ้าคุณไม่เก็บภาษีมูลค่าเพิ่มจากลูกค้า แล้วนำส่งสรรพากร ทำให้สรรพากรเสียประโยชน์ เขาก็ให้ผู้ประกอบการจ่าย และปรับเป็นจำนวนเงินมากมาย เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่ง นายสมหวังทรัพย์มั่นคง ขายของออนไลน์เมื่อมกราคม สองห้าหกสอง สิ้นเดือนเมษายน สองห้าหกสอง มีรายรับครบ หนึ่งล้านแปดแสนบาท ตลอดทั้งปีมีรายรับรวม สาม ล้านบาท มาดูนะคะ รายรับทั้งปี สองห้าหกสอง สาม ล้านบาท หักส่วนที่เกิน หนึ่งล้านแปดแสนบาท คงเหลือยอดที่จะมาคิดแวต หนึ่งล้านสองแสนบาท นำยอด หนึ่งล้านสองแสนบาท คูณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จะได้แวต แปดหมื่นสี่พัน บาท วงเล็บที่หนึ่งนะคะ นำยอดภาษี แปดหมื่นสี่พัน คูณ สอง เท่า เบี้ยปรับนะคะ จะได้ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาท ในวงเล็บที่สอง ฉะนั้นภาษีแวตบวกเบี้ยปรับเอาวงเล็บที่หนึ่ง บวกวงเล็บที่สอง จะได้ สองแสนห้าหมื่นสองพัน บาท นอกจากนี้ยังมีเงินเพิ่มอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ เกินมากี่เดือนแล้วล่ะ ถ้าปัจจุบันยังไม่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม ยังมีภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ถ้ายังเป็นบุคคลธรรมดานะคะ และภาษีเงินได้นิติบุคคล กรณีเป็นบริษัท หรือห้างหุ้นส่วนจำกัด ต่อไปเรามาดูตัวอย่างที่สองกันนะคะ นางสาวรุ่งเรืองร่ำรวย ขายของออนไลน์ใน Shopee เมื่อมกราสองห้าหกสาม สิ้นเดือนมีนาสองห้าหกสาม มีรายรับครบ หนึ่งล้านแปดแสนบาท มีรายรับถึงกันยายนสองห้าหกสาม แปดล้านห้าแสนบาท รายรับตั้งแต่มกราถึงกันยายนสองห้าหกสาม แปดล้านห้าแสนบาท หักส่วนที่เกิน หนึ่งล้านแปดแสนบาท คงเหลือยอดที่มาคิดแวต หกล้านเจ็ดแสนบาท นำยอด หกล้านเจ็ดแสนบาท คูณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จะได้แวต สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ในวงเล็บที่หนึ่งนะคะ นำยอดภาษี สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท คูณ สอง เท่า คือเบี้ยปรับ เท่ากับ เก้าแสนสามหมื่นแปดพัน บาท ในวงเล็บที่สอง ฉะนั้นภาษีแวตบวกเบี้ยปรับ เอาวงเล็บที่หนึ่ง บวกวงเล็บที่สอง จะได้ หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดพัน บาท นอกจากนี้นะคะ ยังมีเงินเพิ่มอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ เกินมากี่เดือนแล้ว ถ้าปัจจุบันยังไม่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม ยังจะมีภาษีเงินได้บุคคล ถ้ายังเป็นบุคคลธรรมดา และภาษีเงินได้นิติบุคคล กรณีเป็นบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนจำกัด มีคนมาปรึกษา พี่อังเยอะเรื่องขายของออนไลน์ หลายคนรีบทำให้ถูกต้อง เกิน หนึ่งล้านแปดแสนบาทมาไม่เยอะเสียค่าปรับเล็กน้อย และหลายคนยอดเยอะมากจนน่ากลัว อย่ารอให้พี่สรรพากรมาตรวจเลย ยิ่งนานวันเข้า เบี้ยปรับยิ่งมหาศาล ที่บอกว่าต้องขายทรัพย์สินมาจ่ายภาษีนั้น มีความเป็นไปได้สูงทีเดียว ถึงแม้คุณจะถูกฟ้องล้มละลาย ภาษีก็ยังคงต้องจ่ายอยู่นะ ให้ความสนใจ อย่าละเลย มาเรียนรู้ ศึกษากัน อยากรู้เรื่องภาษีคิดถึงพี่อังอังนะคะ แล้วพบกันในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ